ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามมันนำแน่ <laughs> ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามากับวันที่18แล้วนะพี่น้องเนาะโอ้บ่แม่น18 19มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังต่ออีกพี่น้อง นี่ครับ งวดวันศุกร์ลาวพัฒนาออก439 432เลขล่างออก94เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่สมหวังเขาได้พี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4มาทั้ง3ทั้ง4พี่น้องชุดวิ่นกับเขาบัดกุโตเลยทั้งบนทั้งล่าง นะครับแต่ว่า2 3 3 2ปู่มันบริจับ ครับมี94เข้าล่างตรงๆนะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามน้ำกันอีกนะครับ วันศุกร์ ลาวพัฒนาปู่สมหวังพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ4ครับปูมันมีเน้นนะพี่น้องเด้อ เน้นที่7นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง3 4 5 6 7 8ครับ วินนะพี่น้อง ครับส่วนปูจับปูนะพี่น้อง5 7 6 4 7 3 7 4 7 8 8 5นะครับ ครับปูเน้นให้ที่74ตัวเดียวพี่น้อง ครับก็มีเลข 3 ตัวนำพี่น้อง3ตัว4ตัว 3 4 5 6 7 8 8 7 4 8 5 7 4นะครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ กับลาวพัฒนาปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 ลาวพัฒนาปู่สมหวัง ขับบนล่างวิ่งรูด 7 กับ 4 เน้นที่ 7 นะครับ ครับชุดวิ่งก็มี 3 4 5 6 7 8 นะครับ ส่วนปูจับคู่กับ5 7 6 4 7 3 7 4 7 8 8 5 เน้นที่ 7 4ได้อพี่น้องเด้อ ครับ ส่วนเลข 3 ตัวกับ 3 4 5 6 7 8 8 7 4 8 5 7 4 เลข 4 ตัวครับ ที่โปรเตรียมท่าสีไว้ละตัวเน้นของปูเนาะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะพี่น้องโปรเตรียมขอฝากกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำได้อพี่น้องเด้อช่องใหม่ของพ่อแต้ม พ่อแต้มคนเดิม Channel นาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โศกตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม